สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะหมวยเรพามาเดินเล่นชิวๆที่ท่าน้ำนนท์ยามเย็นค่ะ แล้วก็จะพาไปหาของกินของอร่อยที่นี่กันนะคะ จะมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวไปตามหากันค่ะไป ป้าแมวคะที่ร้านป้าแมวเนี่ยหนูเห็นว่ามีขายปอเปี๊ยะขาหมูด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วปอเปี๊ยะขาหมูนี่หน้าตาเป็นยังไงคะ
หน้าตาก็จะมีเป็นขาหมู
อ๋อคือจะใส่เป็นขาหมูแยก
ขาหมูใช่อย่างนี้ค่ะ แยกไปแยกถ้าใครไม่ทานขาหมู
ด้วยอย่างนี้เลย ค่ะ
ก็จะแค่ปอเปี๊ยะเฉย
แล้วอย่างนี้มันมันจะเข้ากันเหรอคือมันก็แปลกนะจริงเหรอ
ๆอร่อยอร่อยมากเลย
คือมันจะเข้ากันอย่างนี้เลยปอเปี๊ยะ
ข้าวเข้าเลยอร่อย หมูลูกปอเปี๊ยะสดขาหมูนะคะ
ได้แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมปอเปี๊ยะสดขาหมูนะคะโอ้โหเครื่องแน่นมากดูเดี๋ยวจะมาชิม ต้องกินคำใหญ่ๆถึงจะสะใจจริงๆค่ะเพราะว่ามันต้องครบทุกอย่างจริงๆเนาะ อ่าแม่คะ ร้านกุ้ยช่ายเจ็ดสี
ร้านกุ้ยช่ายเจ็ดสีจ้า
รอบแรกสีม่วงสีส้มสีหน่อไม้สีแครอท
อ่ะอันนี้สี อันนี้สี เอ่อ สี
สีเหลืองอ่ะหนูบอกให้
สีสีเหลืองฟักทอง
สีเหลืองฟักทองนะ นี่แม่งงสีไปแล้วใช่ไหมแต่ที่เห็นเนี่ยที่นี่เนี่ยจะมีเอกลักษณ์คือปั้นเป็นก้อนเล็กๆแต่ว่าเหมือนมีเป็นเป็นร่องนิ้วมือ
ใช่ค่ะ จ้าร่องนิ้วมือ
เหรอเป็นลายที่แบบว่าเอกลักษณ์ของที่นี่เลยใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้สอนหนูปั้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยนะ อ่ะร้านกระเพาะปลาร้านนี้ค่ะที่วางขายที่ขายอยู่ข้างถนนตรงเนี้ยขายมานานหรือยังเอ่ย
ก็ตกประมาณ สามสี่สิบ ปีได้ค่ะ
ทำไมถึงต้องมีสองหม้ออย่างนี้คะ
ก็หม้อหนึ่งมีหน่อไม้กับไม่มีหน่อไม้
แต่ว่านอกจากจะมีสองหม้อแล้วนะหนูเห็นว่ามันมีสองขวดด้วยเวลาที่แบบใส่ปรุงรสอย่างนี้
ก็จะเป็นซอสเปรี้ยวกับซีอิ๊วค่ะ
อยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าถ้าไม่ผอมจริงอะเข้าไม่ได้ <laughs> ดู ดูทางดิเล็กมากเนี่ย จะมีกลิ่นแบบว่าเหมือนหอมกลิ่นไหม้ด้วยเออมันจะไม่ใช่แค่แบบกลิ่นรสชาติอาหารเพียวๆอ่ะ มันจะเป็นเสน่ห์ของที่นี่อย่างหนึ่งนะคะอร่อยค่ะ คุ้มและสมแล้วที่อยู่มาสามสิบปีนะที่นี่ ที่นี่ขายข้าวต้มอย่างเดียว
อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวเลยมีแบบไหนบ้างคะ
ข้าวขาวข้าวกล้องค่ะ
ไปดูกลับดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหวางเยอะขนาดนี้มีทั้งหมดกี่อย่างคะเนี่ยวันนี้
ดูได้เลย โอ้โหโอ้สามสิบกว่าอย่างที่นี่ใบปออร่อยมาก
ใบปอคืออะไร หนูไม่รู้จัก
<laughs> นี่ไง ใบปอถ้ากินไม่เป็นแล้วจะขม
โอ้โหแค่กลิ่นก็ขมแล้ว มันขม มันขม อ่าทอดมันของที่นี่เนี่ยพิเศษตรงไหนคะ
โอ่งนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของของทอดมันที่นี่จะต้องจะต้องขายด้วยโอ่งโอ่งจะมีแบบเหมือนกับว่ามีเสน่ห์ในการปั้น
เออ ทำไมถึงใช้กระทะทองเหลืองนี้
กระทะทองเหลืองนี่คืออย่างอ่าแบบมันมันปลอดทุกอย่างค่ะไร้สารไร้สารแบบสารตะกั่วอะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่ะ
อืม โอ้โห เห็นว่าอบจากเตาร้อนๆเลย แล้วก็มีวางเรียงหลายไส้มาก มีทั้งหมดกี่ไส้คะ
ค่ะ มีประมาณ สามสิบ กว่าไส้อะค่ะ
สามสิบกว่าไส้เหรอ
ค่ะ
ถ้าให้พูดชื่อไส้ทั้งหมดเนี่ยพูดได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
มีลูกเกดมีหมูหยองหยองเกดหยองแฮมหยองพริกเผาไส้กรอกไส้กรอกแฮมไส้กรอกหมูหยองไส้กรอกเนยสดรวมมิตร ผลไม้รวมถั่วแดงเผือกสังขยา ลูกเกดไข่เค็มหมูหยองไข่เค็มสลัดแฮมสลัดทูน่าสลัดปูอัดแฮมชีสอ่าเบคอนชีส
ค่ะ
ลูกเกดไข่เค็มคือลูกเกดผสมกับไข่เค็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นไข่แดงนะคะ ของไข่เค็มอร่อยค่ะ
หรอแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอะคือมันคาวกับหวานหวานอย่างเงี้ย
อ่าค่ะใช่ค่ะ
เออ
อร่อยมาก
ท่าน้ำนนท์ยามเย็นเริ่มตั้งร้านตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่มค่ะ แต่บางร้านเปิดขายกันตั้งแต่เที่ยงเลยก็มี พิกัดร้านค้าตั้งอยู่รอบวงเวียนนาฬิกาติดท่าน้ำ เปิดขายกันทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เดินทางก็สะดวกมีรถโดยสารประจำทางและเรือข้ามฟากให้บริการด้วย วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมื้อเย็นไปเดินเล่นกินอาหารที่ท่าน้ำนนท์ก็อิ่มอร่อยไปอีกแบบนะคะ